สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก็วันนี้มาพบกับพวกเรานะคะ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพา คณะศึกษาศาสตร์สาขาภาษาจีนชั้นปีที่ 1 วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดในเรื่องของทุนการศึกษาของประเทศจีนนะคะ ก็เป็นการพูดคุยกับเพื่อนที่ได้รับทุนมาโดยตรงเลย ก็ ขอให้เพื่อนแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อนางสาวมนัสนาเมธีทัศนีนะคะ เคยศึกษาอยู่ที่คณะศึกษาศาสตร์เอกภาษาจีนมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ ตอนนี้ก็คือได้ทุนไปศึกษาต่อที่ประเทศจีนค่ะ เป็นทุนเต็มจำนวนค่ะ ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยจีเหมยค่ะ คณะภาษาและวรรณกรรมจีนค่ะ
ค่ะ ก็มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะ ก็คือได้ทุนของอะไร แล้วก็ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหน ยังไงบ้างคะ
ก็ทุนที่เราได้นะคะ ก็จะเป็นทุนที่ชื่อว่าทุนเฉินเจียเกิง เป็นทุนของ10ประเทศในอาเซียนค่ะที่จะได้ แล้วก็เป็นทุนของคนที่มีเชื้อสายจีนค่ะ ก็คือทุนนี้คนที่จะยื่นเนี่ยก็จะต้องอยู่ใน10ประเทศอาเซียน แล้วก็มีเชื้อสายจีนค่ะ แล้วก็ ที่เรายื่นไปนะคะ ก็เป็นยื่นไปกับมหาวิทยาลัยจีเหมยค่ะ สาขาที่เรายื่นก็จะเป็นฮั่นหยู่เหยียนเหวินเฉค่ะ หรือว่าภาษาแล้วก็วรรณกรรมจีนค่ะ
ค่ะ แล้วก็เรียนช่วงโควิดเนี่ยเรียนเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีวิธีการเรียนแบบเรียนยังไง เรียนอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะก็เปิดเรียนมาได้ยังไม่ถึงเดือนค่ะ ก็ยังอยู่ในช่วงที่แบบว่าจะต้องปรับตัวอยู่ ตอนนี้ก็กำลังปรับตัวอยู่ค่ะ แล้วก็แต่ว่าคุณครูในห้องเนี่ยเราชื่อเนี่ยก็จะแบบว่าใจดีมากๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราเรียนอยู่3วิชาหลักๆค่ะ ก็จะมีจิ้งตู่ค่ะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก แกรมมาแล้วก็การอ่านอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีทิงลี่ก็จะเกี่ยวกับการฟัง แล้วก็โหยี่ก็จะเกี่ยวกับการพูดค่ะ ในห้องก็คืออาจารย์แบบว่าใจดีมากๆคือเขาจะแบบว่า ให้เราพูดให้เราแบบพูดพยายามสื่อสารกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจารย์ก็ เข้าใจเด็กอะไรเงี้ยใช่ ก็ตอนนี้ยังถือว่าไม่หนักมากค่ะ
แล้วรายละเอียดของทุนเนี่ยต้องมียังไงบ้างหมายถึงว่าแบบต้องเตรียมเอกสารหรือว่าเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ทุนการยื่นทุนของประเทศจีนนะคะ อันนี้ก็จะพูด โดยรวมเลยที่แบบว่าเอกสารหลักๆที่จะต้องมีไม่ว่าแบบจะยื่นทุนอะไรก็ตามของประเทศจีนที่ต้องมีก็คือระดับป.ตรีเนี่ยก็จะต้องมี HSK ระดับ 4 180 คะแนนขึ้นไป แล้วก็ HSKK ค่ะระดับกลาง10คะแนนขึ้นไปอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าหลักๆเลยมาตรฐานที่แบบว่าเราจะไปยื่นทุนที่นู่นจะต้องมีแล้วก็จะมีพวกใบจบแล้วก็ใบเกรดซึ่งสองอันนี้ก็จะต้องเอาไปรับรองที่กงสุลแล้วก็สถานทูตด้วยแล้วก็จะมีพวกแบบว่าใบตรวจสุขภาพใบคุมประพฤติอะไรเงี้ยแล้วก็ใบแนะนำของอาจารย์อะไรประมาณนี้ค่ะที่ยื่นคร่าวๆก็จะประมาณนี้ แต่ว่าแต่ละทุนแต่ละมหาลัยมันก็จะมีแบบว่ารายละเอียดยิบย่อยอีกเยอะค่ะแต่ว่าหลักๆก็ประมาณนี้
แล้วเอกสารต้องเป็นแบบภาษาจีนหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยค่ะ มันต้องเป็น
เอกสารใช่ไหมคะก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นภาษาอังกฤษค่ะก็คือเวลาเราอย่างเช่นใบจบใบเกรดกับใบจบเนี่ยเวลาที่เขาออกให้มันจะเป็นภาษาไทยใช่ไหมเราก็จะต้องแบบว่าเอาไปแปลแล้วก็เอาไปรับรองที่สถานกงสุลก็คือเอกสารทุกอย่างส่วนมากก็จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนค่ะใช่
แล้วตอนที่มุกเตรียมตัวยื่นทุนเนี่ยมุกใช้เวลาประมาณเตรียมตัวกี่เดือน ในการใช้เวลาเตรียมตัวค่ะ
ก็ ตอนนั้นที่แบบว่ารู้ว่าได้ทุนก็ประมาณกุมภาแล้วก็ตอนเขาเปิดรับสมัครก็ช่วงประมาณมีนาแล้วก็เอกสารทุกอย่างเสร็จประมาณ2 เดือนก็ประมาณ2 เดือนได้ใช่ก็จะรอไปจบ ก็ประมาณ2 เดือนในการเตรียมตัว
ก็คือใช้ แล้วทำไมเราถึงไม่มุกถึงเลือกเรียนที่นี่อะอยากที่จะยื่นทุนที่นี่
ก็เอาจริงๆก็คือแบบว่าทุนนี้เนี่ยตอนแรกก็ไม่รู้เพื่อนแบบว่าแนะนำมาแล้วเราอยากไปเรียนที่จีนอยู่แล้วเราก็เลยยื่นทุนนี้ไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเห็นว่า เออเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นสาขามันมีสาขาที่แบบเราอยากจะเรียนด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่ายื่นทุนนี้ไปใช่แล้วก็เพิ่งมารู้ที่หลังเหมือนกันว่า ญาติเราอะไรเงี้ยเคยเป็นศิษย์เก่าด้วยอะไรเงี้ยแล้วที่บ้านก็คืออยากให้เรียนที่มณฑลนี้เพราะว่าครอบก็มีครอบครัวอยู่ที่เมืองนี้ด้วย
แล้วการยื่นทุนเนี่ยกว่าจะได้ทุนอ่ะมุกว่ามันยากไหมอ่ะ
จะได้ทุนเหรอทุน
ใช่แบบว่าทุนเนี่ยมัน คนที่จะยื่นทุนเนี่ยมันจะได้ยากหรือเปล่าหมายถึงว่าเขาต้องมีความสามารถระดับขั้นไหน
แบบการแข่งขันคนเยอะไหมอะไรเงี้ย
ใช่
ก็ทุนเรามันอาจจะแบบว่าไม่ได้ถึงแบบว่าถึงขั้นแบบทุนขงจื่อหรือว่าทุนรัฐบาลที่แบบว่าการแข่งขันมันสูงขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คนที่ได้คือเขาก็เก่งระดับหนึงเลยนะเอาจริงๆใช่ แต่ว่าเราก็คือยังไม่ได้ขนาดนั้นเราก็ต้องพยายามอีกเยอะเหมือนกัน
แล้วอย่างสถานการณ์ตอนเนี้ยค่ะเป็นสถานการณ์ที่มีโควิดระบาดอะแล้วคือประเทศจีนเขายังไม่ทันได้เปิดประเทศอย่างเงี้ยแล้ว มหาลัยของโมค่ะจะได้ไปเรียนตอนไหนอ่ะโมคิดว่าจะไปประมาณเดือนไหน
ก็ ถ้าเอาจริงๆเลยก็คือปีนี้เนี่ยไม่น่าจะได้ไปแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยสถานการณ์เนาะมันก็คือไม่น่าจะใช่ปีนี้แล้วก็ตอนนี้ที่แบบว่ารู้มาจากทางมหาลัยก็คืออาจจะเป็นปีหน้าช่วงต้นปีหรือไม่ก็แบบว่ากลางปี เลยอะไรแบบนี้ก็ต้องดูที่สถานการณ์ด้วยแต่ว่าปีนี้ก็คือไม่น่าจะได้ไปแล้ว ใช่
แต่คือก็ อย่างถ้าตอนนี้ก็คือเรียนออนไลน์ที่จีนเขาอะเรียนแบบไหนเรียนยังไงแบบว่ามันเหมือนกับตอนที่โมก็เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยบูรพาหรือเปล่า
ก็เอาจริงๆมันก็มีส่วนเหมือนนะแต่ว่าที่นู่นอะไรเงี้ยที่จีนอ่ะคือเขาจะเน้นให้นักเรียนได้พูดมากๆคือแบบว่าเราซื้อทุกคนเลยคือเขาจะแบบว่าพยายามถามให้เราได้คุยกับเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเรียนออนไลน์อยู่ที่ไทยใช่ไหมสภาพแวดล้อมเรามันยังเป็นภาษาไทยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบว่า การที่แบบได้เรียนกับเขาได้สื่อสารเป็นภาษาจีนอะไรเงี้ยมันก็คือแบบได้มากที่สุดแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ไปอยู่ในเมืองเขาเราไม่ได้ไปคุยกับคนจีนเลยเพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบว่าพยายามให้เราพูดการบ้านอะไรเงี้ยแบบเวลาเขาสั่งการบ้านจะแบบว่าไม่เน้นเขียนเลยจะเน้นให้เราพูดให้เขาฟังหรือว่าให้โจทย์มาแล้วให้เราพูดใส่เสียงไปให้เขาอะไรเงี้ยอยู่ในคลาสเรียนเขาก็จะเน้นแบบถามตอบแบบเยอะมากๆแบบว่าให้นักเรียนได้พูดให้แบบให้ได้เยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยใช่ตอนนี้ก็คือแบบว่าเป็นแบบนั้น แล้วก็อาจารย์ใจดีมากคือแบบว่าตอนแรกๆที่นี่เข้าไปเรียนนี่ก็แบบไม่ยังไม่มั่นใจด้านการพูดเพราะว่าก็เราก็ยังไม่ได้พูดเก่งแต่ว่าอาจารย์เขาจะแบบว่าเขาอยากแบบ เขาบอกเลยว่าแบบอยากให้นักเรียนได้พูดไม่ว่าจะแบบพูดผิดพูดถูกอะไรเงี้ยคือพูดไปเลยแล้วตอนแรกเราก็จะไม่มีความมั่นใจเวลาเขาให้เราพูดแบบตอบคำถามเขาอะเราก็จะแบบไม่มั่นใจก็จะถามเขาว่าใช่ไหมพูดอย่างนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าอ๋อเก่งมากเก่งมากใช่พูดอย่างนี้ถูกต้องแล้วคือเขาจะแบบว่า cheer up นักเรียนมากๆอาจารย์ที่นู่นเขาจะแบบว่าเขาจะไม่สนใจเลยว่าเราพูดผิดหรือพูดถูกถึงเราจะแบบพูดผิดออกเสียงผิดคือเขาก็จะบอกเราเลยเขาจะไม่มีการมาแบบว่า มาแบบมาบูลลี่เรามาบูลลี่สำเนียงเราหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ อาจารย์ก็แบบว่าน่ารักมาก
อ่ะแล้วทีเนี้ยเวลาที่เราเรียนอ่ะเราเรียนเฉพาะคนที่เป็นคนไทยที่ได้ทุนไปจีนหรือว่าเราเรียนร่วมกับนักเรียนต่างชาติหรือว่า นักเรียนที่เป็นคนจีนหมดเลยอะค่ะ
ก็สาขาที่เราเรียนเนี่ยก็จะเป็นสาขาสำหรับนักเรียนต่างชาติเลยก็ในคลาสก็จะมีหลายชาติมากก็จะมีเวียดนามมาเลเซีย อินโด แล้วก็มี ลาวแล้วก็มีคนไทยใช่ เพื่อนๆก็คือน่ารักมากก็เก่งมาก
ก็วันนี้นะคะก็จบไปแล้วกับการพูดถึงในเรื่องของทุนการศึกษานะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่มาให้ความรู้ตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรก็สามารถทักไปถามเพื่อนได้ ก็ให้เพื่อนฝากช่องทางการติดต่อได้เลยนะคะ
ก็ช่องทางการติดต่อนะคะ เอาเรื่องของทุนก่อนเนาะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดตามนะคะได้ที่แฟนเพจ Facebook จีเหมยไทยแลนด์ค่ะ ที่จริงแฟนเพจเนี่ยมันก็จะมีหลายทุนมาก ก็จะไม่ได้มีแค่ทุนเรา มันจะมีทุนรัฐบาล ทุนมณฑลแบบเยอะไปหมดนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ในเรื่องของทุน แล้วก็ ถ้าอยากสอบถามอะไรเกี่ยวกับทุนที่เราก็ IG ค่ะ ก็จะเป็น IG ของเรานะคะ ก็จะคือ JERNJ แล้วก็ U 3ตัวค่ะ เจินจูค่ะ
ค่ะ แล้วก็ฝากถึงเพจ
เราละ
แล้วก็เพจที่เรา
ของพวกเราด้วยนะคะ ก็เป็นเพจของนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพาคณะศึกษาศาสตร์ของชั้นปีที่ 1 นะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะ ก็ฝากไปติดตามด้วย สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะทุกคน ก็ไว้มาพบกันในคลิปหน้าจะเป็นคลิปของอะไรก็รอติดตามได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย再见。
Dollar bills keep on falling for me. I love the way it feels. I came here to drop.